ถึงตาคุณแบนแล้ว
คลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นทางด้านของตัวที่ผมถนัดนะ แล้วก็เป็นตัวโกงสำหรับผมนะ แล้วก็เล่นง่ายด้วยนะ คอนเซปต์นี่คือแบบค่อนข้างที่จะดีนะ โกงเล่นง่ายนะจะเป็นตัวอะไรก็มาดูกันเลยผม
สวัสดีค่ะ ไม่ค่ะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เฮ้ยเพื่อนเราพูดอะไรหรือเปล่าวะ เสียงเหมือนเป็นสาวสองแล้วอะแบบเป็นตัวแม่นะ แบบไม่ค่ะ เกมนี้ผมเล็ง Kaine ไว้นะ ผมว่าผมจะเล่น Kaine นะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
แต่ถ้าเกิดเราเล่น Kaine อย่างเงี้ยเราไม่ควรเปิดก่อนนะ เพราะมันแก้ทางได้ง่ายนะ
มัวแต่พิมพ์แหมฉันกดขอบไปตั้งนานแล้วจ้าอย่ามาหลาย
อย่ามันหลาย โอ้โห ดูเสียงนี่ชัดเลย อันนี้ก็จะเป็นการกดโซโล่ใน rank 5ดาวนะ ไป 6 ดาวนะ
เป็นฝ่ายเลือก
ที่ผมบอกว่าอย่าเปิด Kaine ก่อนเพราะอะไร ก็คือแบบตัวมันแก้ทางง่ายนะ อย่างเงี้ยผมก็หยิบแบ็คมาแก้นะ เรียบร้อยครับผม จริงๆเกมนี้ผมจะเล่น Kaine ให้คนดูเห็นนะ แบบเป็นผีหลอกวิญญาณหลอนนะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
แต่คือแบบทีมตรงข้ามเหมือนจะรู้ว่าผมจะเล่น Kaine นะ แม่งแล้วก็หยิบไปเลย เกมนี้เรา combo กับซีเนียลได้ดีนะ แต่เขาไม่เล่นไง เหมือนลงจะเลือกตัวอื่นนะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
พิมพ์ไปว่าเสียงสวยมากครับ ชมไปทีไง แบ็คนี่ถือว่าเป็นการแก้ทาง Kaine ได้แบบ 300% เลยนะ เรียกได้ว่าแบบแก้ทางได้ 1,000,000%ดีกว่า โลเราบอกชนะแน่ๆ
อย่ามัน กูว่าแพ้แหมเขินเขินกี่โมง
เจมาเอง
กูว่าตอนนี้แพ้ชัวร์ทุกคนไม่เป็นไรคือแบบ
ตัวแม่
มัมกี่โมง
อย่ามัน
มัมช่วง มัมช่วงไหนนี่เป็นฉันผู้ชายกี่โมง
เอ้ยเดี๋ยวผมลองฟังเสียงดิ
เหลืออีก10 วินาที
อย่ามัน <laughs> แม่งเสียงโคตรดัดจริตอะผมอะ
เอาจริงนี่ไม่เคยคิดที่ด่าคนไม่เป็น
ฉันด่าคนไม่เป็น
โซนี่เป็นที่แบบเรียบร้อย
ผมก็บอกไปนะว่าอย่าด่าผมนะแม่ กลัวแบบโดนด่าจัดเลยแบบเป็นสาวสองเนี่ยเวลาด่าคือแบบ มันดูแบบ เป็นคำด่าตลกดีนะ มาดูว่าเกมนี้เราจะโดนด่าหรือเปล่านะ แต่ไม่น่าจะโดนหรอกเพราะว่าเกมเนี่ยผมมองว่าผมเล่นง่ายนะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ทีมเราก็เป็นแรงคอนทั้งหมดเลยเนาะ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
เออฉันจะเล่าให้ฟังแต่ได้มีกระเทยคนหนึ่งอะ ทักมาแบบ ทักมาจีบฉันไว้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เฮียมากอีทอง แบบ oh my god what the fuck
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ กดโซโล่มีแต่อะไรหาๆเนาะคนดู
เออ
ผมอาจจะแบบไม่ได้พูดเยอะหน่อยนะ พอดีมีเสียงคุณแม่แทรกนะ
ก็ได้ โนคือแบบนี่ชอบแบบไทยบ้านอะไทยบ้านดำแดดอะมันแบบมันใช้สไตล์
ปกติเวลาผมเล่น
เราแบบมาเทส ไทยบ้านดำแดดอยู่แล้วไง
โหมดโซโล่ผมก็ชอบเปิดเสียงแบบนี้แหละ คือแบบมีคนด่าเราจะได้เป็นคอนเทนต์ด้วยไง โอ้ยยังไงเคน โอ้ยเจ็บเจ็บ trade กันหนึ่งหนึ่งไหมล่ะ ยังไงก่อน เหมือน trade ไม่ได้ เหมือนต้นเกม damage Kaine จะแบบจัดจ้านขวานะ เราต้องมีของคาตาคินนะ
โอ้ยอีดอกนี่ก็ตอด ช่วยด้วย
ยังไงเพื่อนบวกกัน เรายังไม่ควรไปตอนนี้นะ เดี๋ยวเราลอง
วิภาวดีไปไม่รอดแล้ว
เดินเช็คดู เคนเหมือนมาเติมแล้วนะ ผมกดสปรินไปไล่นะ จะได้ทันนะ ยังไงแก๊กต้องตายแล้วช็อตนี้
อุ๊ยอีดอก
ไอ้อ้วนยังไง เรียบร้อยหน้าแหกกันไป นาคอสยังไง โอ้โห นาคอสหลบได้อีก เคนอยู่ไหนวะ ไม่ผมว่าเคนน่าจะรอ
มึงมาค่ะมึงไหนวับกู
คิวเมทกับผมวะ ยังไงเคนอยู่ไหนวะ ไม่เห็นวะเคน
วายเลยเหรอ เลยเหรอแม่
โอ้ยเคนอยู่นี่
มันอยู่ตรงนี้อี
โอ้ยยังไง กด skill สองรอบ
เอามันไร
เรียบร้อย โอ้โห
มันจะเอากู
ลาดแบบเต็มๆนะคุณแม่
อาคาเดี๋ยววับตัว
โอ้โหเสียงร้อง
หนีกลับบ้าน
ว้าย
ได้หนึ่งคิวค่ะขอบคุณตัวเองนะคะที่ไม่กลับบ้านตั้งแต่แรกขอบคุณตัวเองที่กลับมาได้คิวต่อ
แล้วคุณไม่ขอบคุณผมเหรอที่ผมช่วยคุณเนี่ย
ภูมิใจ ที่เกิดมาเป็นลูกแม่ ขอบคุณแม่และพ่อที่ทำให้เราเกิดมา
เป็นผู้ดีอีก
สวัสดีไปนี่แต่แบบปีใหม่ของคนจีนเขาไม่ค่อยจัดอะไรเลยเนาะแบบเขาเหมือนแบบเป็นวันธรรมดาวันหนึ่งเลยเนี่ยโอ้ my god
เขาคุยกับใครอยู่อะ
แต่จริงๆเราไม่ได้เกิดมาในครอบครัวจริง
บ่นให้คนในทีมฟังเหรอ
หรอก น้องไก่นะ
แม่งเอ้ยบ่นให้คนในทีมฟังหรือเปล่าเนี่ย
เอามัน ไม่ตายอีหอยว้าย
ยังไงเมด เรียบร้อยพุ่งไปแล้
โอ้ my god
ว ยาฮู
โดนดับมันเลย
เอาแล้วเมดเขาตายกูจะไปทำไมไม่ได้ถอยนะ
ของเราถูกโจมตี
ถ้าพุ่งป้อมนี่แบบนาคอสรอซ้อนนะกับเคนนะ เกมนี้เราค่อนข้างที่จะแบบชนะทางทุกตัวนะเล่นง่ายนะเราเกมเนี้ยนาคอสก็ชนะนะ
ultimate ยังไม่พร้อม
ยังไงเคนอยู่ไหนวะ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
แก้ทางเคนถือว่าคุ้มแล้วนะแล้วก็แบบแก้ทางตัวอื่นเลยนะ ฮายาเตะนี่แบบจะจับยากหน่อยนะแต่ถ้าเกิดเราชนทีหนึ่งแบบ damage เราจัดจ้านนะ ฮายาเตะก็ทำอะไรเราไม่ได้นะ ตอนนี้แม็กตัวเล่นง่ายนะเราอย่าไป trade เยอะนะเอาจริงเรา trade กับเคนนะตัวเราชนะทางอยู่นะ จะเปิดด้วย skill 1 skill 2ก็ได้นะ
ป้อมเลนกลาง
แต่ถ้าให้แนะนำผมว่าเปิดด้วย
ว้าย
ulti ดีกว่านะ เคเหมือนเขาไม่ค่อยเล่นในเลนนะเขาก็รู้แล้วว่าเขาแพ้ผมนะ เคเหมือนจะไปเติมล่างวะเดี๋ยวผมต้องไปเติมนะ เนี่ยผมอยู่ซีกโลกไหนผมก็สามารถบินไปได้นะ เคนอยู่ไหนวะไม่เห็นวะเดี๋ยวใครเล่นร้อยเดี๋ยวแบบกด ulti ลาดเลยนะ กูพูดได้ดีมากกด ulti ลาดเนี่ย <laughs> แม่งกด ulti ลาด ใครเลือดเหลือน้อยแล้วไปแล้วยาฮ
มันจะไอ้นี่
ู โหล็อกนาคอสแต่นาคอสตาย โอเคช่วยเพื่อนตีมังกร
มันจะตรง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่ง
อ่ะไม่ตายฮะ
เคเหมือนอยู่บนนะเข้ามาฟ้ามานี่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่น่าเข้าแล้วเดี๋ยวไปจัดการเคนก่อน ยังไงเคน เรื่องของเราอะ คุยกันให้รู้เรื่องก่อนเคนยังไง
เลยเหรอ
เดี๋ยวจะกด skill 2ทีเรียบร้อยหน้าแหกไหมอุ้ยเรียบร้อยโอ้โหหน้าแหกก็แตกกันไปให้ผม
โทษที ถ้าแยกเราแกก็เปิดไมค์นะมันต้องพิมพ์ ให้ถ้าจะด่าเปิดไมค์มาด่ากับกูเลยค่ะ
ไม่ด่าคุณล็อกคุณแม่
กูแตกแน่เลยอ๋อ my god
โอ้ยนาคอส โอ้ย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 รอดรอดรอดไหมโอ้รอดเฉย เนี่ยถ้าผมเอาเป็น execute นี่ผมแบบ ไม่รอดนะ ไม่มี skill หลบ ข้อดีของการเอา sprint มานะ คือ damage max มันจัดจ้านอยู่แล้วคนดูผมว่าถ้าหยิบเป็น execute มาอย่างเงี้ยผมกลัวว่าแบบมันจะมีจุดด้อยเรื่องว่ามันเป็นตัวหาตายนะ ก็เลยแบบเอา sprint มาแบบ มาเป็นส่วนนี้นะ เฮ้ยเคนอยู่ไหนวะ ตรงผมสองคนก็คือแก๊กกับเคลนนะ
แต่สอบปีใหม่เราไม่ได้ไปไหนแบบอยู่เงียบเหงาอะปีใหม่คือแบบไม่ได้ไป
เออปีใหม่ผมก็ไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่ได้นอนอะไรนะแต่แบบเออก็แบบรู้สึกดีใจที่แบบเห็นคนรถติดสมน้ำหน้า
อยู่ผมแหละ เงียบเหงา แต่เสียงเขาฟังเพลินมากเลยนะ
แบบเราก็แบบไม่ได้เหงาไม่ได้อะไรเงี้ย
เออไม่ได้เหงา ยังไงฮายาเตะเรียบร้อยถ้าไม่ตายที่ผมลบเกมทิ้งนะฮายาเตะยังไง เหมือนจะได้เคนด้วยนะเนี่ยเคนเหมือนจะหลุดนะอ้าวยังไงเรียบร้อย โหคุ้มจัด
มันเกือบตุยกันหมดแล้วฮะ
พูดได้เต็มปากว่าลาด
วิภาวดี
พูดได้เต็มปากว่าลาดแบบเต็มเต็ม ลาดแบบเต็มเต็มอะครับ <laughs>
ไอ้ตามไอ้เด้อไอ้ตามไอ้เนื้อไอ้ใจเจ้าจะบาสองปากมิเ
ช่วย
ที่เลยที่ติดที่
อะไรของเขาวะคุณแม่นะ
ที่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 เข้าใจที่ไม่เข้า
เฮ้ยอยู่ล่างสอง
ใจ ยาวๆก็น่าดี
แม่งเอ้ยยังไงแก๊กส่งติ๊กเกอร์ให้กูด้วย
แม็กสู้กับอีแกรกไม่ได้หรอ
กูไม่ได้หรอกครับแม็กมันไม่ได้เก่งกับตัวแทงครับคุณแม่ แม่งคอนเทนต์ในคลิปนี้เป็นการเล่นแม็กแก้ทางเคนนะแล้วก็แบบมาเจอคุณแม่ด้วยนะ
นี่ไงมานี่เลย
ยังไงฮายาเตะตายไหมเรียบร้อยหน้าแหกกันไป เน้นฟาร์มนะนาคอสยังไงโอ้ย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 ใจเย็นดิ ใจเย็นดินาคอสอุ้ยอุ้ยอุ้ย ยังไงเรียบร้อยอ้าวเรียบร้อยอัพติไปแล้วดิเจอกู
มันป้าหัวใจอัตโนมือค่ะอย่ามั่นหลาย
พุ่งชนไปทีโอ้โหพุ่งชนพิชิตหน้า
อย่ามั่นหลาย
ดับเครื่องชนเลยผม
มา เอาอย่างนี้อีดอก
เจอท่าดับเครื่องชนพิชิตหน้าเข้าไป
เกือบแตก
ท่าประจำแม็กคืออะไรดีวะ ท่าประจำแม็กก่อน ท่า
เออเวลามันเวอร์ขอบคุณที่พูดเข้ามากันเป็นคนที่ได้คิวเลยคือฉันค่ะ
อะไรดีวะ เฮ้ยคุณแม่นี่เราบ่นอะไรวะ โอ้ยไฮยาเตะใจเย็นดิใจเย็นดิคุยกันได้ใจเย็นใจเย็น อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไว้ โอ้ my god
วายนะ โอ้ my god แม็กตายตัวแรกเขาก็เลยร้องโอ้ my god เลยนะคุณแม่นะ ไฮยาเตะไม่กลับด้วยเจอกู
แต่น้องกาเธอ
เรียบร้อย เจอกันได้
กา
ดับเครื่องชนพิชิตหน้า
แม่ไทยเสียวครับ
ดับเครื่องชนพิชิตหน้าไปทีโอ้ยโอ้ย
นะแม่เด้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่มีล้างเหรอเพื่อนโลไปไหนวะ โอ้โหหน้าแหกกันไป
อย่าว่าใส่ให้ใจคอยเพ
เอ้าเขาก็มีชุบนี่
เป็นจังไงเด้
เอ้าผมก็นึกว่าเขาจะมาช่วยผมก่อน อาจจะเคลียร์คลิปอยู่ก็ได้มั้ง
ฉันกลัว กะ อา
เฮ้ยขอร้องเพลงด้วย ถ้าแม็กคือถ้าอันตีผมก็คือ
ฉันกลัวเพชรเจ็บ
ถ้า อะไรดีวะ
หัวใจหักอายแล้ว
ถ้า ดับเครื่องชนพิชิตหน้า ท่านี้นะ เพื่อเราเก็บหมดนะ
อีเทลระวังว้าย
ฮายาเตะน่าจะแตกนะเรียบร้อย เฮ้ยแต่ผมว่าเขาน่าจะกลับไม่ทันนะเพื่อเราไปล้อมแล้ว โหบินไวมากนะผม ยังไงดับเครื่องชนพิชิตหน้าไปที
ให้ฉันตาย
เกณฑ์ยังไงกด skill 2ไปทีทำจังหวะให้เพื่อนโอ้โหเรียบร้อย หน้าแหกกันไปโอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นดิโอ้ยโอ้ยโอ้ย โหกูเกือบแตก
อีเทลอย่าลาดค่ะได้ไงคนจะลาดก็ต้องตุยแย่กินอย่างนี้ค่ะอย่ามั่นล่ะ
อย่ามาหลาย ผมเห็นตัวแม่หลายคนชอบพูดนะอย่ามาหลาย
ว้ายว้าย
ดูเสียงนี่คนดู
อีหอยลอยช่ำเกินอีนี่ทำไมมันดึงโดน
ฉ่ำเกิน ฉ่ำเกิน เดี๋ยวผมลองทำเสียงแบบตัวแม่บ้างดิ ต่อไปนี้ผมจะทำเสียงแบบตัวแม่นะ แบบให้มันเข้ากับคลิปด้วยนะแบบเราเจอตัวแม่เราก็ต้องแบบทำเสียงแบบตัวแม่นะ ฉ่ำเกิน
มันถามว่าฉันชื่ออะไรฉันเลยตอบชื่อจริงไปเลยค่ะ
ฉันเลยตอบชื่อจริงไปเลยค่ะฉันชื่อกลายค่ะ
หัวใจก็พอมีแต่
ยังไง โอ้ยตอนนี้เราก็ล็อกเคนแล้วนะคะ
เป็นน้อยน้อยเพราะว่า
อุ้ยเคนตายแน่นอนเคนค่ะโอ้โหเรียบร้อย
ปาเมียมาเมียกับน้อง นางสาวน้ำตาไหลนอง
ยังไง เรียบร้อย ผู้ดูดัดจริตยังไงไม่รู้ว่ะ
แค่น้องก็หักเลิกกัน
อย่ามาหลาย เวลามีทีมเวลาแบบ
จบแล้วละมั้ง
หนูอยู่ในทีมอย่างใครอย่างเงี้ยหนูก็ชนะตลอดนะ คือหนูแบกทีมตลอดอ่ะอย่ามาหลาย
ไปได้ให้ปาเมียมาสาเด้อคุณเมียเป็นไปได้ให้ปาเมียมาสาเด้อคุณเมีย
คุณแม่กูร้องเพลงมาแล้ว ก็จบกันไปด้วยดีนะ อย่ามันหลาย ก็ถือว่าเป็นคลิปที่ผมมองว่าผมไม่ได้คิวเยอะนะเกมนี้แต่ผมก็รู้สึกว่าผม support เพื่อนได้ดีนะ เข้า fight ตลอดนะ ก็ไป6ดาวเนาะ ได้ MVP ด้วยคนดู นี่จังหวะรอลาสเต็มๆมะเนี่ย แล้วก็แบบเน้นเข้า fight นิดหน่อยนะ คือแม็กผมเล่นมาจนจะติดอันดับประเทศแล้วนะ แต่ก็ยังไม่มีแบบ skin ใช้เป็นของตัวเองนะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะผมสำหรับใครที่ยังไม่กดนะ ก็จะประมาณนี้เนาะคนดู ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ